อ่าครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็ มาทำกิจกรรมเกี่ยวกับลูกลูกเสือนะครับของโรงเรียนชุมชนบ้านทะเลซับนะครับว่าแล้วก็เราทำเราทำคลิปนี้ขึ้นมาจะทำขึ้นมาเพื่อ เอ่อให้บอกถึงว่าเราเราโรงเรียนทางโรงเรียนชุมชนบ้านทะเลซับเนี่ยได้ระบายสีนะครับในการทำกิจกรรมลูกเสือนะครับ ทั้งสามรุ่นนะครับอย่างตัวอย่างด้านหลังนี่ครับเป็นรุ่นของสามัญนะครับสามัญมีทั้งลูกเสือและเนตรนารีนะครับมีวิทยากรแล้วก็มีผู้กำกับนะครับทั้งสามทั้งมี ทั้งมีวุฒิเอ่อทางลูกเสือเป็น เอ ที ซี นะครับระดับ เอ ที ซี นะครับแล้วก็มีของ บี ที ซี นะครับพร้อมนะครับทุกอย่างนะครับนี่ครับกิจกรรมก็เป็นแบบนี้นี่ดูดูดูนี่ครับนี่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 นะครับ นะครับนี่แค่ตัวอย่างเล็กๆนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับนะครับอีกด้านหนึ่งครับตามมาครับ ตามมาครับตามมาครับ กล้องมันอาจจะแบบว่าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนิดนึงนะครับให้พ้นแสงหน่อยพ้นแสงหน่อยอ่า อ่านะครับพ้นแสงนิดนึงอ่านะครับอ่าในกิจกรรมในตรงนี้ก็จะเป็นของรุ่นของลูกเสือ ของลูกเสือสำรองนะครับผมก็มี มีวุฒิทางการทางการลูกเสือก็มีระดับ A เอ ที ซี เช่นเดียวกันนะครับมีประจำมีของทุกรุ่นนะครับ แล้วก็มีวิทยากร วุฒิของระดับ A บี ที ซี ทางลูกเสือมีครบนะครับแล้วก็กิจกรรมมีระดับเด็กป หนึ่ง ป สองนะครับและป สามนะครับนี่ก็มีหลายๆท่านนะครับกิจกรรมครับ นี่นะครับคือเพลงเพลงนี้กำลังมาครับผมกระแสกำลังมานะครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยววิทยากรก็จะเต้นนะครับวิทยากรก็จะเต้นนะครับกับผู้กำกับต่างๆนะครับเขาจะเต้นนะครับ อ่าครับนี่ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับของ อ่าทางโรงเรียนชุมชนพัฒนาครับเดี๋ยวจะมีหนึ่งรุ่นครับอยู่ด้านนู้นไกลมากครับเดี๋ยวเราจะไปเราจะไปโดนครับ อ่านะครับเห็นไหมครับอ่าครับไปครับไปโดนครับ อ่านะครับวันนี้ก็เราวันนี้เรามาดูรุ่นของสามัญนะครับสามัญรุ่นใหญ่นะครับหมวกแดงหมวกแดง <laughs> แล้วก็มีผู้กำกับอยู่ด้านหลังนะครับคอยให้คำแนะนำนี่นี่นี่ครูราตรีนะครับแล้วก็ครูสุภาพรไม่บายบายกล้องเลยอะ เดี๋ยวลง ยูทูบ พูดพูดพูดดีๆนะพูดดีๆนะ <laughs> เอาครับมาครับมามาแล้ว
คอมเมนต์ก็เออนักเรียน
นี่ครับเป็นกิจกรรมก็อยากมาดูใกล้ๆดูใกล้
กับอะไรว่าหน้านวล พี่เป็นไง
นะครับนี่ก็
ขอท่าเมาคีหนึ่งท่า
กิจกรรมยอดนิยมครับผมเต้นเพลงเมาคีครับ
อ่ายอดนิยมนะคะ
นะครับ มีครูศิลาแล้วครับแล้วก็มีครูธงนะครับ นี่ก็มีวุฒิเออ
อ่ะหาเพื่อนหนึ่งคนไหม
ทางลูกเสือเป็นเอ ที ซี เหมือนกันนะครับ ทุกคน
อยากได้ใคร
แล้วก็ผู้แล้วก็มีรองผู้กำกับนะครับ
เราเพื่อนรักเรามากน้อย
คือครูธงชัยนะครับ อันนี้คือนักเรียนกำลังกล้าแสดงออกมากๆครับมีส่วนร่วม
อ่ะ
แต่ละคนนี่ดูครับโอ้โหอยากจะทำกิจกรรมมากเสียงสูงด้วย
ให้คิดไว้นะคะให้คิดไว้ อ่ะ <laughs> อ่ะให้คิดไว้ระหว่างที่เขากำลังคิดหาเพื่อนทำเมาคลีอยู่นะคะครูจะให้เราตอบคำถามในการทำกิจกรรมของเราด้านหลังจิตอาสาในวันนี้นะคะเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่า
<laughs> นี่เลยจะไปแล้ววะ นะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมโดยรวมของโรงเรียนชุมชนบ้านทะเลซับนะครับเดี๋ยวก็
ระหว่างที่ทำให้ คิดด้วยใช่ไม่ใช่นะคะว่า
เราก็มาจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็มาติดตามกันต่อครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
เรา คิดและทำกันยังไงมันถึงได้เสร็จเร็วรู้เร็วภายในเวลาระยะเวลาที่ทำ
บ๊ายบายสวัสดีครับ